ก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งนะคะกับวิชาภาษาไทยนะคะ เมื่อกี้เนี่ยถ้าได้กดไปลิงก์ข้างบนเนี่ยจะเป็นการสอนเนาะส่วนลิงก์ด้านล่างเนี่ยที่ให้กดมาก็จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดนะคะซึ่ง ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ การสอนของครูก่อนนะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัด นะคะทำเสร็จนะคะส่งคุณครู นะคะแล้วคุณครูจะตรวจให้นะคะแล้วนักเรียนก็กลับมาแก้นะคะให้มันถูกต้องตามที่ครูเฉลยนะคะห้ามดูก่อนที่จะทำงานนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความซื่อสัตย์นะคะ ความซื่อสัตย์นะคะ เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทุกคนต้องมีนะคะความซื่อสัตย์นะคะ ห้ามดูเฉลยก่อนที่ทำเองนะคะไม่งั้นเนี่ยนักเรียนจะไม่ได้ความรู้อะไรเลยนะคะไม่ได้ฝึกการคิดการวิเคราะห์นะคะ เรามาเฉลยกันเลยดีกว่านะคะ หน้าอะไรเอ่ยหน้านี้ หน้าที่65นะคะหน้าที่65โจทย์ก็คือให้นักเรียนอ่านบทร้อยกรองต่อไปนี้แล้วนำคำที่ประวิสัญชนี ไปเขียนลงในช่องว่าง ย้ำนะว่า คำที่ประวิสัญชนี นะคะอันนี้คือบทร้อยกรองเนาะ ประภาปลูกมะนาวอีกมะพร้าวมะไฟหวาน มะม่วงหิมพานต์ มะกอกบ้านมะขามเทศ มะลิกระดังงาดอกชบาการะเกด ปะหนันดอกจันเทศ กระบองเพชรทานตะวัน คำประวิสัญชนี มีรูปอะเฝ้าแข็งขัน ออกเสียงอะครบครัน เขียนคำนั้นให้ถูกเอ่ย นะคะ เขาบอกว่าให้นำคำที่ประวิสัญชนีนะ ประวิสัญชนีมาเติมในช่องว่างนะคะ มาดู วรรคแรกกันเลยนะคะ ประภานะคะประภาเป็นคำที่ประวิสัญชนีเพราะว่ามี ปรากฏสระอะนะคะสระอะนะคะเราเรียกว่าคำที่ประวิสัญชนี นะคะประภา นะคะต่อไปคำว่ามะนาว มะนาว นะคะอีกมะพร้าวมะไฟหวานนะคะต่อไปมะพร้าว มาเขียนในช่องว่างได้เลยนะคะ มะพร้าว ต่อไป มะไฟ นะคะมะไฟ ต่อไปมะม่วง มะม่วง อะไรอีก หิมพานต์ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ ไม่ใช่ เพราะว่าหิมพานต์ไม่ปรากฏรูปสระอะเนาะ ไม่ใช่นะนะคะ ต่อไป มะกอก มะกอกนะคะ มะกอก ต่อไปมะขามเทศ มะขามเทศ ขอไข่เนาะ ขอไข่ มะขามเทศ นะคะ ต่อไปมะลิ มะลิ นะคะ ต่อไปกระดังงา กระดังงา นะคะ ดอกชบาได้ไหม ไม่ได้เนาะ เพราะว่าชบาไม่ประวิสัญชนีเนาะนะคะ ต่อไปการะเกด การะเกด ต่อไปปะหนัน ปะหนัน กระบองเพชร กระบอง เพชรนะคะ กระบองเพชร สุดท้าย ทานตะวัน นะคะ ทานตะวัน คำที่ประวิสัญชนี มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ทั้งหมด 13 คำด้วยกันนะคะ 13 คำนะคะ ต่อไปหน้าที่อะไรเอ่ย หน้าที่ 65 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ โจทย์ก็คือ ให้นักเรียนเขียนคำจากภาพนะคะ ลงในตารางที่กำหนดให้แล้วก็อ่านคำเนาะ ภาพที่หนึ่งอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย รู้จักไหมเนี่ย อะไรเนี่ย มะละกอเนาะ มาเขียน มะ ละ กอ นะคะ ภาพที่สอง อะไรเอ่ย มะลิ นะคะ ภาพที่สาม มะขาม มะขาม ภาพที่สี่ ภาพที่สี่อยู่ไหนเอ่ยสี่สี่สี่อันนี้สี่เนาะ สี่ก็ มะม่วง ภาพที่ห้าอะไรเอ่ย ภาพที่ห้า มองออกไหมว่าเป็นภาพอะไร ภาพที่ห้า ภาพที่ห้าก็คืออะไรเอ่ยที่มันเป็นส่วนประกอบของมะพร้าวอ่ะ กะลา นะคะ ต่อไปข้อที่หก กระทะ ข้อที่เจ็ดง่ายมาก อันนี้มีเรือใบด้วย รู้เลย ว่ามันคือทะเล ข้อที่แปดมองออกไหมเอ่ย ขยะ นะคะ ข้อ19กะทิ นะคะ กะทิ สรุปว่าคำเหล่านี้มีรูปอะไรเหมือนกัน มีรูปอะไรเหมือนกัน วิสัญชนีมีอะไรเหมือนกัน วิสัญชนีก็คือต้องมีรูปอะเหมือนกันนะคะ รูปอะเหมือนกันค่ะ ต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะ หน้าสุดท้ายของวันนี้ ให้นักเรียน เขียนคำที่ไม่ประวิสัญชนี ย้ำนะว่าไม่ประวิสัญชนีนะคะ ไม่ประวิสัญชนี ไม่ประวิสัญชนีนะคะ ไม่ประวิสัญชนีเลย ไม่ประวิสัญชนี ลงในช่องว่างให้สัมพันธ์กับภาพแล้วอ่านคำนะ ภาพแรก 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 อะไรเอ่ยที่อยู่บนสวมบนศีรษะนะคะ ชฎา ใช้ชฎาเขียนอย่างนี้นะคะ ใช้ดอชฎานะคะ เห็นไหมว่าไม่ประวิสัญชนีก็คือออกเสียงอะนะคะ ออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปอะ เราเรียกว่าไม่ประวิสัญชนี ต่อไป พยาบาล ต่อไป ทหาร นะคะ ต่อไป อะไรเอ่ย สบู่ นะคะบอใบไม้นะบอใบไม้ นะคะ สบู่ ต่อไปชรา นะคะชรา คำเหล่านี้มีพยางค์หน้า ออกเสียง ออกเสียงอะไร คำเหล่านี้มีพยางค์หน้านะคะ พยางค์หน้าก็คือเนี่ยพวกชอช้างเนี่ยหน้าสุดเนี่ย พอพาน ทอทหาร สอเสือชอช้างนะคะ ตัวหน้าก็คือ ออกเสียงอะไรเหมือนกัน อะ ออกเสียงอะนะคะ ออกเสียงอะต่อไป สุดท้าย ให้นักเรียนเลือกคำ เลือกคำเลือกคำนะเลือกคำมาเติมลงในประโยคให้ถูกต้องนะคะคำแรกเลยเขาให้คำว่าฉลอม ฉลอมนี้กับฉลอมนี้มาก็คือฉลอมที่ ไม่ประวิสัญชนีแบบนี้เรียกว่าไม่ประวิสัญชนี แบบนี้เรียกว่าประวิสัญชนี นะคะ คุณอานำมะม่วง หลายอะไรหลายฉลอมฉลอม ฉลอมเขียนยังไงฉลอมฉลอม ฉลอมแบบนี้นะคะ กะลาสี นำเรือแล่นเข้าฝั่งนะคะ กะลาสีนะคะ น้องถูกมดตะนอยต่อยที่เท้านะคะตะนอย ตะนอย ดอกพะยอมเป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม พยอม เจ้าหน้าที่สะดวกเอ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวก ให้กับผู้เข้าร่วมชมงาน นะคะ มานะกำลังขมักเขม้นนะคะ เนี่ยคำนี้นะ อ่านว่าขมัก เขม้น นะคะ เรียบร้อยสำหรับเฉลยวันนี้นะคะ อ่ะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงเนาะด้านล่างนะคะ ด้านล่างจริงๆไม่ได้สั่งหรอกนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วตรงเนี้ยด้านล่างตรงเนี้ยครูต้องสอนในห้องเนาะแต่ว่าถ้านักเรียนคนไหนทำนะคะเดี๋ยวครูก็จะเฉลยให้เลย นะคะเผื่อใครทำมา ประโยคที่1การรับประทานอาหารไม่ตรงเวลาจะเป็นโรคอะไรเอ่ย โรคกระเพาะ นะคะโรค กระเพาะ นะคะ ประโยคที่2คุณแม่คั้นมะพร้าวเพื่อนำ เราคั้นมะพร้าวเพื่อเอา ส่วนที่มันมันๆอ่ะเขาเรียกว่า กะทิ นะคะ มาทำอาหารเนาะ ประโยคที่3ฉันชอบรับประทานผัด กะเพรา นะคะ ผัดกะเพราเนาะผัดกะเพรา ประโยคที่4คุณครูฝึกให้ฉันฝึกอ่าน ฝึกอ่านอะไรเลย ฝึกอ่านสะกดคำ ประโยคที่5การเดินทางสมัยนี้ สะดวก นะคะสะดวก สะดวก กว่าสมัยก่อนนะคะ อันนี้จบแล้วเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะคะใครที่ เสร็จแล้วเท่ากับส่งครู นะคะส่งครู ในแชทส่วนตัว นะคะแชทส่วนตัว ถ้าผิด ให้แก้ด้วย ให้แก้ด้วยนะคะ แล้วทำเสร็จแล้ว พฤหัสนี้ นะคะ พฤหัสนี้ ไม่ต้องส่ง นะคะไม่ต้องส่งวิชาภาษาไทย ไม่ต้องส่งเนาะเพราะว่าเก็บไปทำสัปดาห์หน้าอีกเดี๋ยวครูจะตรวจผ่านไลน์หรือว่า Messenger นะคะทั้งถ้าป .3/2 ก็ทางไลน์เนาะป .3/1 ก็ Messenger นะคะฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ